ครับ อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบของชุด solar boat นะครับ ลำดับแรกก็มีส่วนประกอบทั้งหมดประมาณ 1 กล่องชุดควบคุมนะครับ 2 แผง solar cell 3 ตัวโครงสร้าง 4 ตัว แกลลอน 5 ตัวท่อนี่ฮะท่อยาวก็เป็นท่อบบปั๊มแล้วก็ 6 เป็นไอตัวท่อ PVC 2 เส้นแล้วก็ 7 เป็น cable tie นะครับ ก่อนอื่นเราวิธีการประกอบนะครับ ผมวิธีการประกอบนะครับเบื้องต้นเราต้องเอาตัวโครงสร้าง เก็บก่อน เอาโครงสร้างนี้ฮะ สองตัวนี้ เอามาประกอบกันก่อนโดยเอาตัว ตัวท่อสองเส้นนี้นะฮะมาต่อกับ นี้ตัวท่อ PVC ตรงนี้นะฮะที่มีรูเสียบปุ๊บ ของด้านปั๊บกด ครับผมแค่นี้ จากนั้นก็เอามาประกอบกับตัวโครงสร้างสองตัวเข้าหากันครับผม ปุ๊บ กด โอเคครับผม ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ให้เอาตัวที่มีปั๊มอย่างนี้ฮะตัวนี้ มาต่อ ครับผมแบบนี้ หัวท้ายอย่างนี้ครับผม ปุ๊บ โอเคแล้วกดไปแล้วก็พยายามหันตัวดูดนะฮะตัว ปั๊มนะฮะตัวดูดทางเข้าให้ลงด้านล่างอันนี้คือด้านล่างนะฮะถ้าเป็นตามรูปนี้เป็นด้านล่าง ด้านล่างนะฮะ ให้ตัวดูดเนี่ยอยู่ด้านล่างส่วนตัวปล่อยน้ำให้อยู่ข้างบน ใน input ใน output นะครับขึ้นข้างบน โอเค จากนั้นให้นำแกลลอนมาใส่นะครับ ปุ๊บให้คว่ำอย่างนี้ แกลลอนตัวแรกใส่ก่อนปุ๊บ ครับผม ไอตัวส่วนตรงกลางนะครับเราจะใช้การรัดด้วย cable tie ก่อน ให้มันยึดเข้าหากันก่อนนะครับตัว นะครับรัด cable tie เข้าหากัน ครับผม สักสองเส้นนะผม เดี๋ยว รัดให้แน่นนะครับ โอเคหลังจากนั้นก็ดัน เข้าร่องตรงกลางนะฮะปุ๊บ โอเค หลังจากนั้นก็ให้เอา cable tie 2เส้นมาต่อตูดกันให้มันยาวขึ้นนะครับ อันนี้ให้ได้ความยาวประมาณนี้ แล้วก็เอามาสอดตรงร่อง ของตัวแกลลอนนะฮะ แล้วก็ปุ๊บอย่างนี้ เอารัดเข้ากับท่อ PVC นะครับ อันนี้ก็ ครับประมาณนี้ครับผม ก็ตัดออกก็ได้ถ้ามันยาวเกะกะ แล้วก็เอาแกลลอนตัวที่ อีกตัวหนึ่งฮะเอามาใส่ด้านหลัง ตัวนี้ ครับผม แล้วก็ทำการกดตัวนี้ให้แน่น เพื่อให้ล็อกตัว แกลลอนเราให้แน่นให้อยู่ครับผม โอเคนี่แกลลอนเราจะแน่นๆขึ้นนะครับผม จากนั้นก็พลิก นี้นะครับ ให้นำเอาตัวกล่อง control นะผมเอาคุมตัวนี้ มาวางแนวนี้นะครับ แนวนี้ พยายามให้ตัวร่องตัวนี้หันไปทางข้างของตัว โครงสร้างนะครับเพราะมันจะล็อกกับตัว ไอ้นี่ฮะ ตรงท่อ PVC ตรงกลางของท่อให้มันอยู่ตรงกลางเพื่อล็อกร่องระหว่างท่อ PVC ตัวนี้นะฮะไอตัวล็อกตัวนี้ เพื่อป้องกันให้กล่องไม่ให้ขยับนะครับ จากนั้นก็เอาส่วนของตัว solar cell ตัวนี้นะครับ เอามาเสียบเลยครับผมเสียบตัวต่อข้างบนเลย แบบนี้นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ กดครับผม ครับผม พยายามอย่าไปกดตรงแผง solar cell นะฮะเดี๋ยวอาจจะเกิดการแตกหักได้กดตรง เบานะฮะค่อยกดให้กดอย่ากดแรงอย่าเน้น ครับผม โอเค ครับผม เราก็ได้โครงสร้างประมาณนี้แล้ว นั้นก็ให้ นำเอาปลั๊กนะฮะเห็นมีปลั๊กข้างล่างอยู่2ตัวนี้ นะครับ ตัวนึงจะเป็นปลั๊กของตัวแผง solar cell นะครับตัวนี้ นี่คือแผง solar cell แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นของตัว ปั๊ม ก็คือตัวนี้นะฮะนี่ของปั๊ม ก็ให้มันเสียบกับตัวปลั๊กของที่มาจากกล่อง control คือเราไอ้ปลั๊กตัวนี้มันจะเสียบเข้ากันพอดีระหว่างปั๊มจะเสียบได้แค่ตัวปลั๊กของปั๊ม ตัวนี้ ครับส่วนที่ยาวนี่เป็นของ solar cell นะครับเส้นยาวนี้ ก็คือเราจะสลับ ปั๊มมาใส่ solar cell ไม่ได้เพราะ ขั้วมันไม่ตรงกันนะฮะ โอเคแล้วก็เอาของ ปั๊มเนี่ยเสียบเข้าก่อนปุ๊บ ครับผม แล้วก็เอาตัว solar cell มาใส่ปุ๊บ ครับผมก็เรียบร้อยแล้วก็จัดปั๊มดีๆ ก็เก็บสายให้ดีๆนะฮะก็เอา cable tie เมื่อกี้ เอามารัดเก็บสายเพื่อไม่ให้มันโดนน้ำนะฮะเวลา ลงน้ำเวลาใช้งาน ก็รัดให้มันอยู่ข้างบนนะฮะตัว solar cell นี่ก็ได้ ครับผม ส่วนตัวนี้ก็รัดของ solar cell ก็รัด ข้างในนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกรัดให้มันเก็บสายเฉยไม่ให้มันรก ครับผมก็เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ